งามระหงเฉกเช่น คอผู้มีบุญ องค์ประกอบในวัน องค์ประกอบในวงพักตร์ละเอียดอ่อน กระทั่งที่มุมพระโอษฐ์ ยิ่งเพ่งพิศยิ่งติดตาตรึงใจ ปานได้พบสัตบุรุษบนสรวงสวรรค์ชั้นฟ้า คนจะปั้นงานอันวิจิตรเช่นนี้ได้ ต้องมีทั้งฝีมือ แรงศรัทธา และท้องอิ่ม เหตุนี้กระมัง พระเจ้าติโลกราชแห่งนพบุรี ศรีนครพิงค์เชียงใหม่ จึงทรงเรียกศรีสัชนาลัย ศรีสัชนาลัยว่า เชียงชื่น เพราะเมืองนี้งามชื่นนัก ข้าวเหลือเกลือหลาย เป็นที่อยู่ของคนดี เป็นแดนสุขา เป็นแดนสุขาวดีของเหล่าช่างปั้นหม้อ ผู้มีฝีมือจับดาบไม่ถนัด พร้อมช่ำชอแต่สัมผัสก้อนดินจากฝั่งแม่น้ำยม ขอบคุณค่ะ
ตกไปบรรทัดหนึ่ง เป็นคนในโลกอุดมคติที่เราใฝ่ฝันหายิ่งนักนะคะ ขอบใจขอบใจนัดลูก เนี่ยค่ะ คนใจดีศรีสัชนาลัย นะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะเขียนสารคดีเนี่ย หนึ่งเลยคือหัวใจห้องที่สี่ สารคดีเนี่ยมีรายละเอียดอยู่หัวใจสี่ห้อง หัวใจสี่ห้องคืออะไร เมื่อกี้ครูเปิดให้นักเรียนดูนะคะ แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยนักเรียนต้องมีสิ่งนี้ก่อนลูก นักเรียนต้องมีข้อที่สี่ก่อน คือนักเรียนต้องต้องโดนก่อนลูก พอไปดูปุ๊บ อย่างอาจารย์ธีรภาพที่เขียนเนี่ย เพ่งพินิจพิจหน้าพระพุทธรูปปุ๊บเนี่ยแบบมันมองเห็นว่า คนที่จะปั้นงานขนาดนี้ได้เนี่ย คนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา คนนี้ไม่ใช่มือที่จับดาบแน่นอน แต่มือเนี่ยจะต้องคลุกเคล้าอยู่กับดินแห่งลุ่มแม่น้ำยมอย่างมีความสุข จึงปั้นพระพุทธรูปได้งาม เมื่อเมื่อฟินอะเราฟินอะประมาณว่าเราฟินลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูฟินอะไรบ้างนะ อาจจะไม่ฟินตรงพระพุทธรูป ไม่ฟินตรงปราสาทราชวัง หรืออาจจะไปฟินคุณยายสักคนหนึ่งก็ได้ ดอกบัวสักดอก ดอกเข็มสักดอก หรือแมลงตัวเล็กๆก็ได้นะ แล้วแต่ฟินนะลูก เอาให้ฟิน พอฟินเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ลองหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้นดู อย่างเมื่อกี้เล่าเรื่องพระพุทธรูปเนี่ยได้ข้อมูลอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่ที่นัดอ่านเรื่องพระพุทธรูปหนูได้ข้อมูลอะไรบ้างลูก การปั้นพระพุทธรูปว่าใช้ดินอะไร และยังได้ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองศรีสัชนาลัยว่าเดิมชื่อว่าเมืองอะไรคะ เชียงชื่น ทำไมชื่อว่าเมืองเชียงชื่นก็โค้ดเอาข้อความสำคัญมาว่าที่ชื่อเชียงชื่นเพราะอย่างนี้ ทีนี้ถามว่าข้อมูลความรู้ตรงนี้หนูหายากไหม ถามจริงหนูหายากไหม ปัจจุบัน ไม่ยากเลย เพราะหนูถามใคร หนูถามลุงกู หนูสนใจแมลงตัวหนึ่งนะ หนูสนใจแมลงตัวหนึ่ง หนูอยากรู้ชีวิตมัน หนูก็แค่กดสมาร์ทโฟนแล้วก็ถามลุงกูว่าไอ้เจ้าแมลงตัวเนี้ยมันมีวิถีชีวิตอย่างไร หนูก็เอาความรู้ตรงนั้นมาใส่ในงานเขียนของตัวเอง แต่อย่าลืมว่าเวลาที่เรียงร้อยสารคดีเนี่ย มันต้องมีความงามในภาษา มันต้องไม่แข็ง มันต้องไม่เป็นวิชาการ เพราะว่าสารคดีมีจุดมุ่งหมายว่าเวลาอ่านเนี่ยเราต้องอ่านแล้วเพลิดเพลินเจริญใจ เราถึงจะได้สารคดีออกมา ถ้าเขียนออกมาแข็งเป็นตำราเรียนเนี่ยมันไม่ใช่สารคดี แต่เขียนออกมาแล้วเราต้องอ่านไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็มีความสุข นั่นคือความเป็นสารคดีนะคะ นี่คือหัวใจสี่ห้องของสารคดี ทีนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดให้พวกเราได้อ่านคนละหนึ่งเรื่องนะคะ คนละหนึ่งเรื่อง เอ่อแล้วเดี๋ยวครูจะถามนักเรียนว่า แจกลูก ลูกชายครับ เตรียมเอาแจกเพื่อนลูก คนละหนึ่งเรื่อง นะคะ เอ่อ จะให้เวลาอ่านนะคะ พอดีครูก็ ที่บ้านครูจะ อยู่ใกล้แหล่งเรียนรู้ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางชีวะ ก็ไม่ได้ส่วนที่เป็นของโบราณสถานโบราณวัตถุมาเนาะ ก็เลยอันนี้เป็นงานเขียนปีที่แล้วลูก ที่ลูกศิษย์ครูเขียนปีที่แล้วนะคะ